สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็เราก็กลับกันมากับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม กันอีกเช่นเคยนะครับผมเว็บปั้มไลค์เพิ่มผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนปั้มไลค์นะครับผมวิดีโอนะฮะ ก็เว็บนี้ก็สามารถปั้มไลค์วิดีโอได้เหมือนกันนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะผมสามารถกดเข้ามาสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับผมพอกดเข้ามาแล้วก็กรอกข้อมูลนะฮะสมัครสมาชิกฟรีนะครับผม เราแต่ว่าผมสมัครเรียบร้อยแล้วผมก็จะเข้ารหัสของผมแล้วกันนะครับผมขออนุญาตสักครู่นะฮะ เราเข้ามาในตัวเว็บก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมเราจะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกมากมายเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะเลือกเป็นหมวดหมู่ บริการแนะนำนะครับผมปั๊มเฟซราคาถูกที่สุดนะฮะอันนี้ของจริงแล้วผมปั๊มราคาถูกมากๆนะมีตั้งแต่หลักหน่วยแบบหลักบาทสองบาทยังปั๊มได้เลยนะยันหลักร้อยหลักพันนี่ก็มีหมดเลยนะครับผมแล้วก็บริการมีมากมายนะวันนี้ผมก็จะเลือกเป็นถูกใจธรรมดานะครับผม ก็จะเลือกเป็น ถูกใจโพสต์อันนี้เลยฮะ แล้วเราก็ไปที่หน้าเฟซของเรานะครับผม ก็มาเลือกวิดีโอเรานะฮะ ขั้นตอนก็เหมือนกันเลยนะครับผมขั้นแรกเราก็ต้องมาเช็คนะครับผมว่า ความเป็นส่วนตัวของเรานะตั้งเป็นสาธารณะแล้วหรือยังนะผมถ้าเกิดว่าตั้งเป็นสาธารณะแล้วถึงจะใช้งานได้นะผมถ้าเกิดว่าไม่ตั้งเป็นสาธารณะจะใช้งานไม่ได้นะครับผมอันนี้ต้องระวังกันด้วยนะแล้วเราก็ไปที่คัดลอกลิงก์เลยครับผม คัดลอกลิงก์มาใส่ไว้ในตัวเว็บนะฮะ แค่นี้ครับผมแล้วเราก็เลือกจำนวนนะที่เราอยากจะปั๊มนะผมผมก็จะเลือกสักร้อยไลค์ละกันนะ ก็ใช้ค่าบริการแค่เพียงสี่บาทเท่านั้นเองนะครับผมก็ราคาถูกกันขนาดนี้เลยนะฮะร้อยไลค์ก็กดสั่งซื้อไปเลยครับ หลังจากนั้นนะเราสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อก่อนนะฮะเพื่อมาดูสถานะของตัว product ที่เราสั่งไปนะครับผม ก็นี่ฮะล่าสุดเลยครับผมถูกใจ Facebook นะฮะหนึ่งร้อยครับผมกำลังประมวลผลนะ กำลังประมวลผลนี่แปลว่ามันกำลังขึ้นแล้วนะผมอันนี้ค่อนข้างไวเลยนะครับผม ก็เราก็ไปดูที่ตัว Facebook ของเราเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับผม ก็รีกันไปเรื่อยๆก่อนนะฮะใช้เวลาสักครู่หนึ่งครับผมแต่พอค่อยๆไหลขึ้นมานี่มันก็จะไหลแบบเห็นกันได้ชัดเลยนะ แต่ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะยังไม่ได้ มีเครดิตในการเติมเงินนะผมก็สามารถมากดมาที่ตรง ตัวเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะผมกดกดที่ขีดสามขีดนะแล้วก็กดเข้ามาที่เติมเงินครับผมมีช่องทางการเติมนะฮะไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะผม True Money Wallet บัตรเดบิตนี่เราเลือกกันได้หมดเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมอยากจะแนะนำเพื่อนมาสมัครนะฮะง่ายๆก็เพียงกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมได้ค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เราไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันก่อนละกันนะผม กำลังประมวลผลอยู่นะฮะ ลองรีอีกสักหน่อยหนึ่งนะผม ก็ตอนนี้ก็ดำเนินการเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะเราก็ไปดูที่หน้าเฟซกันเลยนะครับผม นี่ฮะ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหนึ่งร้อยไลค์นะ ง่ายๆกันแค่นี้เลยนะครับผมนี่ฮะขึ้นมาจริงๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะสนใจสมัครสมาชิกนะผม ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมวันนี้ขอขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ